วันนี้สวัสดีครับผมคือ เรามาพูดประเด็นเรื่อง Warz นะ คือมันมีบางประการคือมันมีบอกว่าเขาบอกว่าเซิร์ฟเทมันออกมาจับพวกเซิร์ฟเถื่อนใช่ปะล่ะ คราวนี้เราลองพูดไปถึงอดีตเนาะ อดีตเมื่อประมาณสัก2 ปีก่อนอะ ถ้าจะไม่ผิดเซิร์ฟ DZ เซิร์ฟ Survivor Dead Zone นะผม DZ เซิร์ฟเวอร์ TH Thailand เมื่อก่อน ผมถามจริงอะตอนนั้นมีพวกนั้นไม่มีคุณเขายังเล่นได้อะ พอตั้งแต่คุณมาผมพูดจริงๆนะเมื่อก่อนเซิร์ฟ V2 PVP อะ สนุกมาก สนุกขนาดไหนล่ะ เล่นกันแบบ เมื่อก่อนพูดตามตรงคือไม่มี macro ไม่มีพวกอันเนี้ยไม่มีพวกอะไรเลยอะไม่มีแบบ โปก็น้อยเมื่อก่อน คราวนี้ มาช่วงหลังๆตั้งแต่เปลี่ยนจาก เอ้ยเดี๋ยวพูดถึงเมื่อก่อนก่อนแล้วกันคือเมื่อก่อนเซิร์ฟเวอร์ใช่ปะล่ะเบิร์นดีอะไรสนุกสเต็ปนอนได้ เบิร์นก็ฟาร์มเอาฟาร์มก็สนุกนะครับผมเมื่อก่อนถ้าพูดถึงเซิร์ฟเวอร์คือ ไปตามฟาร์มตังมาซื้อเกิดแค่ 1,000 ดอลลาร์ ใช่ปะล่ะแค่ 1,000 ดอลลาร์แล้ว แม็ก GC ก็ถูกมากคือเติม50 บาทเมื่อก่อนถ้าจะไม่ผิดคูณ 2 3,000 ไม่คูณ 1,500 GC แล้วคราวนี้พูดถึงประเด็นว่า เมื่อก่อน พูดถึงเดโซน Warz เดโซนถ้าเกิดเมื่อก่อนจำได้เมื่อก่อนเซิร์ฟดังๆนะไม่ใช่ว่า3เซิร์ฟนะ คราวนี้เดโซนมันแบบมีพรีเมียมใช่ปะล่ะมีพรีเมียม มีพวก อะไรมาฟาร์มซื้อเกิด GC สนุกครับผมเมื่อก่อนสนุกมากอะ แล้วคราวนี้มาเปลี่ยนจาก เอ้ย TS นี่ใครรู้กันเนาะ คราวนี้มาเปลี่ยนจากตั้งแต่เซิร์ฟแท้มาเข้าจำได้เลย ไล่จับประกาศเซิร์ฟไล่จับทุกเซิร์ฟ มีแต่ถ้าจะไม่ผิดมีแต่ เซิร์ฟเวอร์เนาะที่ไม่ปิด ถึงคราวนี้ครับผมคือ ประเด็นอยู่ที่ว่าจะต้องจับทำไมอ่ะ คนย้ายเซิร์ฟมึงกูรู้ว่าไม่ได้ไปเฉพาะเซิร์ฟเถื่อนหรอก มึงไปดูที่เดอะนิวแซดดิคนเล่นเยอะเหี้ยคนไทยอ่ะ ไม่ใช่แค่นี้หรอก ใช่ปะล่ะ ประเด็นอ่ะ คราวนี้ แบบประเด็นคือ เซิร์ฟเถื่อนไม่ต้องปิดหรอกมึงเชื่อกูเถอะ มัน ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรคนเล่นของมึงเยอะขึ้นหรอกมึงปล่อยของอะไรมามึงปล่อยอะไรมาเยอะแยะมากอ่ะ พวกกูพูดจริงพวกกูไม่เล่นกันเลยอ่ะ คือพวกกูต้องเล่นเซิร์ฟเถื่อนแล้วตอนตั้งแต่เซิร์ฟแท้เข้ามา V3 เยอะมากครับผม คือ V3 กับ V2 เขาว่า V3 มันสนุกกว่าใช่ไหมล่ะแต่ผมเล่นไปเล่นมา V2 สนุกกว่านะ แล้วอยู่ที่คนชอบก็ได้เนาะ น่าอยู่ที่คนชอบแหละ ถึงคราวนี้ พอปั๊บ ไอ้เหี้ย มึงมาไล่จับขนาดนี้กูถามจริง แล้วคนที่เปิดมึงคิดดูตอนนี้เขาปิดไปเป็นลานามไม่รู้ว่ากี่เซิร์ฟกี่เซิร์ฟแอดมินคือต้องเอาโพสต์ปักหมุดหนีก่อนนะครับ หลายเซิร์ฟมากก็คือต้องเปลี่ยนกลุ่มสมมตินะกลุ่มขายกัน กลุ่มขายถุงยางอนามัยประมาณเนี้ย จาก วอซียูทูบอ่ะเป็นกลุ่มขายถุงยางอ่ะ แล้วคิดดูเขาต้องหนีมึงอ่ะทำไมประเด็นคือทำไมต้องหนีวะ ไม่ใช่ว่าไอ้มินกลุ่มคือทำไมต้องหนีมัน คือเซิร์ฟแท้เก่งจริงอ่ะ มัน <laughs> มันเก่งเว้ยแต่ ปัญหาหลักๆเลยคือ มึง ไม่มีคนเล่นนะครับผมคือจากลักษณะที่ผมดูนะน่าจะไม่มีคนเล่นในเซิร์ฟแท้แล้วต้องการเรียกคนกลับมา
พบกับเมโลดี้และวีเจน่ารักน่ารักอีกมากมายได้ที่
เมื่อก่อน ไม่มีใครนี่หรอก
iShow ค่ะ
ไม่มี เดี๋ยวขออนุญาตหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บเดียว โอเคมาแล้ว คือปัญหาหลักๆเดี๋ยวที่พูดไปอ่ะเดี๋ยว เซิร์ฟแท้ผมพูดจริงๆนะตอนนี้นะคือกินเงินมาก พรีเมียมก็ต้องเติมอะไรก็ต้องเติม ถามจริงสู้กับเซิร์ฟเถื่อนมึงเอาอะไรมาสู้ เซิร์ฟเถื่อนก็อย่างที่บอกค่าโคโลก็ ถ้าเราประมาณที่ผมเคยได้ยินนะ ประมาณไม่เกิน 5,000 ก็ 5,000 กว่าๆแล้ว เซิร์ฟแท้ โปรผมว่าเยอะนะ เซิร์ฟเถื่อนมาดูเซิร์ฟเถื่อนดิบางเซิร์ฟเขาจ่ายกันเยอะ บางเซิร์ฟเขาอะไรกันเยอะ เข้าใจไหมโปรแต่เซิร์ฟแท้ไม่ลงทุนครับผมไม่ลงทุนเหี้ยเลย พอมีโปรปั๊บก็แบนแบนแบนบางทีก็ไม่แบนด้วยซ้ำนะเมื่อก่อนผมไปโปรอยู่ช่วงหนึ่งโปรได้ประมาณเกือบอาทิตย์อ่ะไม่โดนแบน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เล่นลืมรหัสเลย แล้ว คราวนี้เซิร์ฟเถื่อน ซื้อเกิด ดูเซิร์ฟ Warz วอซีนะวอ นี่ผมน่าจะเดาออกเลย Warz SM นะครับผม นะ Warz ประเทศไทยอ่ะ ซื้อเกิดก็ฟรี ของอะไรก็ฟาร์มเด็กๆเล่นเยอะ เด็กในร้านผมเล่นแบบกระฉูดอ่ะ เซิร์ฟแท้เด็กในร้านผมพูดจริงๆนะผมไปดูหลายร้านนะเซิร์ฟแท้นะ เข้ากันน้อยมาก คือ ใน จังหวัดที่ผมอยู่นะ คนเล่นน้อยมากอ่ะ เซิร์ฟแท้อ่ะ ถามว่าเซิร์ฟแท้ดีเมื่อก่อนเพื่อนผมนะคือเซิร์ฟแท้เป็นแถวก็จริง พอหลังๆเขาบอกของแร่แล้วมาเยอะๆเวลาเปิดกล่องเปิดอะไรมัน ไม่คุ้มเลยอ่ะ บางคนเปิดเป็นหมื่น GC แม่งไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ผมพูดถูกป่ะ หมื่น GC ก็ไม่ได้อะไร แล้วดูเซิร์ฟเถื่อนเติม50 บาทซื้อกล่องได้ของ rare มายิงกันสนุก ของ rare 50 บาทยิงกันมีลุ้นมีขายของ เซิร์ฟแท้กว่าจะได้ของ rare มาแต่ละชิ้นคิดดูดิ หากันเหงื่อไหล แต่เซิร์ฟเถื่อนเติมแค่50 บาทอะ ถึงคราวนี้ปัญหาหลักๆอยู่ที่ คนไม่มีคนเติม จากลักษณะที่ผมดูจากหลายกลุ่มนะผม คือใครถูกใจแล้วก็บอกกันด้วย คือหลายๆกลุ่มเขาบอกเออเซิร์ฟแท้น่าจะไม่มีเงินคนเติมมั้งน่าจะไม่มีคนเติมผมว่าปัญหาหลัก คนมันมี แต่ไม่มีคนเติมมากกว่า คือเติมแค่สมมติคูณ2เติม150ซื้อพรีเมียมจบ ใช่ปะล่ะ แต่ปัญหา ตอนนี้หลายเซิร์ฟเขากลับมาเปิด ไทยแลนด์ก็กลับมาเปิดแล้ว ตอนนี้เอาเปิดไปชื่อนะเซิร์ฟเวอร์ใหม่อ่ะอินเฟสอ่ะ ปิดไปเพราะกลัวโดนจับ อันนี้ถูกครับผม เพราะว่าอินเฟสคนเยอะ ตอนนี้ KV ตอนนี้เขา กาโวอ่ะเออง่ายๆ ไม่มีใครรู้กลุ่มหรอก กาโวตอนนี้ ยังไม่ปิด เป็นเซิร์ฟที่สนุกตอนนี้ต้องหาเซิร์ฟเถื่อนเล่นกันละนาวอ่ะเพราะปิดไปหลายเซิร์ฟมากอ่ะ คิดดูดิปิดไปหลายเซิร์ฟมากอ่ะเพราะเซิร์ฟแท้เซิร์ฟเดียวอ่ะ แล้วมึงลองคิดดูสภาพเซิร์ฟมึงโคตรกากมากใครจะไปเล่นของมึงหรือวะ พวกกูที่หนีมาเล่นเซิร์ฟเถื่อนนั้นไม่ใช่เพราะเซิร์ฟแท้เหรอ นี่ระบายอารมณ์นะ คือ น่าโมโหมากครับ แล้วก็ฝากกันหน่อยนะผมคือ ไม่พอใจควยแล้วก็เนี่ยกูไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ไม่ขอไม่ติงเซิร์ฟแท้ผมไม่ขอติงเซิร์ฟเถื่อนหน่อย เซิร์ฟเถื่อนเล่นสนุกกว่าเซิร์ฟแท้จริงๆถ้าใครได้ลองเล่นเลยจะรู้ แม้แต่ USA ยังหนีมาเล่นแล้ว X-Pen ก็หนีมาเล่นแล้ว นะครับผม มากันหลายคนมากคือหนีจากเซิร์ฟแท้มาเซิร์ฟเถื่อน อ่ะ ขอจบคลิปดีกว่า พอละ ลักษณะเดี๋ยวน่าจะมีติ่งออกมา ฝันดีผมลงคลิปประมาณตี 1นะ